สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำลาบปลาตะเพียนทานนะคะ เครื่องปรุงของการทำลาบปลาตะเพียน พระเอกหลักก็คือ เนื้อปลาตะเพียน นะคะพริกป่น ข้าวคั่ว ตะไคร้ซอย ต้นหอม ผักชีใบเลื่อย มะนาว นะคะ ใบมะกรูด หอมแดง พริกสด เครื่องเคียงของเราก็มีแค่3อย่างนะคะ มีแตงกวา มีมะเขือเปราะ แล้วก็มีถั่วพู นะคะ เรามาทำทานกันนะคะ ส่วนเนื้อปลาเพื่อนๆ ถ้าไม่มีปลาตะเพียนเป็นปลาอื่นก็ได้นะคะ ปลาเล็กปลาน้อยสับก็ได้ค่ะ อร่อยเหมือนกัน แต่ขอให้เป็นปลาสด นะคะ เพื่อนคะ หลังจากเราไปรวนเนื้อปลามาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ต้องมาขยาย แบบนี้นะคะ เพื่อน ให้ความร้อนจากในเนื้อปลาเนี่ยออกไปบ้างนะคะ เพราะว่าเครื่องปรุงที่เราจะนำมาปรุงเนี่ย มันจะได้ไม่สุก นะคะ แล้วก็ใช้วิธีการที่มาเขี่ยเนื้อปลา นะคะ มาขยายเนื้อปลาให้เย็นลงนิดนึงนะคะ สิ่งแรกที่เพื่อนจะเติมลงไปนะคะ คือน้ำปลาค่ะ เพื่อนๆน้ำปลาเนี่ยนะคะ พยายามอย่าใส่เยอะนะคะ ใส่น้อยๆลงไปก่อนนะคะ ไม่เค็มเดี๋ยวค่อยเติมทีหลัง เพราะว่า น้ำปลาที่แต่ละบ้านใช้เนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ บางครั้งแล้วเป็นน้ำปลาที่ ดี เยี่ยม แต่จะเค็มมากนะเพื่อน นะคะ เราต้องใส่น้อยๆก่อน ปรุงให้เรียบร้อยไม่เค็มแล้วค่อยว่ากันภายหลังนะคะ หลังจากเติมน้ำปลาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนก็บีบมะนาวเลยค่ะ อันนี้เราใส่ประมาณ ลูกครึ่งไปก่อนนะคะ คนแล้วนะเพื่อน ต่อไปเพื่อนใส่ พริกเลยค่ะ พริกนี้ใส่ตามชอบเลยนะคะ ว่า เผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ ใส่ตามชอบเลย แต่ถ้าบ้านไหนมีเด็กทานด้วยไม่ใส่ก็ได้ค่ะ เราไปใส่ภายหลังนะคะ อันนี้ก็ใส่ประมาณ1ช้อนโต๊ะเท่านั้น เดี๋ยวเรามีลูกโดดอีก ใส่พริกเสร็จใส่ ตะไคร้ซอยค่ะเพื่อน นะคะ ตะไคร้เพื่อไปดับคาวของปลานะคะ ใส่อีกอย่างหนึ่งแล้วเราค่อยชิมก็คือ นะคะข้าวคั่ว นะคะ พอใส่ข้าวคั่วเสร็จแล้วเนี่ย นะคะ เราชิม นะคะเราชิม เพราะข้าวคั่วมันจะ ไปดูดน้ำหลังจากข้าวคั่วเสร็จแล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดเลยนะเพื่อน นะคะ บางอย่างเนี่ยเราต้องคนให้ทั่วก่อนแล้วค่อยเติมอย่างอื่นต่อนะคะ เพราะว่าถ้าใส่ไปทีเดียวพร้อมกันเนี่ยมันจะกระจาย ขาดไม่ได้คือหอมแดง ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ สุดท้ายก็คือหอมผักชี นะคะเพื่อนแบบนี้เลยนะคะ พอเพื่อนๆใส่หอมผักชีเนี่ยนะคะ ไม่ต้องคลุกแรงนะคะคลุกเบาๆค่ะ เพราะว่าใบ หอมผักชีจะเละ เรียบร้อยแล้วเพื่อนก็ จัดจานพร้อมทานเลยค่ะ ลาบปลาตะเพียนของเราพร้อมทานแล้วนะคะ เพื่อนๆลองทำทานนะคะ เพื่อนๆคะเสร็จเรียบร้อยแล้วลาบปลาตะเพียนของเรา หน้าตาเป็นไงคะแซ่บไหม เพื่อนๆชมแล้วถ้าชอบคลิปนี้ กดแชร์กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ พร้อมกดติดตามเพื่อที่จะได้พบกับ กับข้าวเมนูใหม่ๆของเราอีกนะคะ สำหรับ เมนู ปลาตะเพียน ลาบของเรา เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ